ครับ
อยู่ใต้กกกระเดานี่เสียวะ
สวัสดีครับ มื้อนี้พามา
หนูมันอยู่จังซี่มันก็ไปล้าง
หาหนูครับพี่น้อง มาเบิ่งลุ้นกันว่าสิ เป็นจังไดเป็นตาได้บ่
ได้ตัว หาหนูอ้วน
เอา เริ่มขวดแล้วครับพี่น้อง
ตั้งไว้
อืมปิดที่ยัง
เอานี่
อ้วน อยากออกกล้อง เฮ้ย เอาเดี๋ยวปิดได้ไง
รุ่นครับรุ่น
อายกล้องวะ
ตัวบ่น้อยหลายเอ้ยเอาดีๆเด้ออย่าให้มันออกมาเด้อหลายเอ้ยเอาบ่ทันเด้
เราจำมาไปของนี้ครับคือว่า
นี่หอนหั่งบัดเนี่ย
ฮะ
หั่งวะ
จะพูดไปเรื่อยๆรถก็ต้องให้ดอก
โอ้
โอ้ กูจะไปศึกษาสอดจริง เป็นหู้ด้วยนะ
กำลังเร่งยังไงพี่น้อง เร่งว่ามีตัวอหย่างออกมาบ่ว่าซั่นเด้เนาะเพิ่นคิดว่า
ว้าแล้ว เสียงมันปูปูอย่างนั้นหมูว่าไง
น่ะมันโยก
มันเป็นโยกน้ำหมาบ่
บ่บ่บ่ โยกน้ำหมามันก็เป็นเพื่อนอีกอย่างหนึ่งตัวนี่นี่นี่เห็นบ่นี่มันดิขึ้นมาหานี่มาหาไอ้เล็กนี่
อืมอืม
ขุดรถ โอ้เปล่า
หนู
เดี๋ยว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 
หนูดิขึ้นมาหาไอ้เล็กนี่
มันจะขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นะ
อืมมันโยกเลย
เอาน้ำน้ำทางลงไป
เออน้ำโยก โดนเอาน้ำมาทางนึง
น้ำทางลงไปทางลงไป
น้ำมาทั้งมาอีกทั้งนึงไปเรื่อยๆ เพราะหมามันกวนน้ำอยู่ทางนั้นเด้
อืม
น้ำมันตีขึ้นเทิงน้ำ
เอาไปน้ำดินแตกว่ะ
นี่หูหนูเลยนี่นี่นี่ คุณนะ
โอ้มันอ้นอีหลีอ่ะ
เอาไปเอากันเอากัน โอ้ยหมอว่าโอเคนะ
ใกล้เจอตัวแล้วพี่น้อง
กล้วยเจอโตเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ใส่ต่อนี่คักๆว่ะ อืม
หมาจะรอหมา
พี่น้องเห็นตัวแล้วบาดนี่
มุดแล้วมุดแล้ว
มุดเองมุดเองแล้ว
เอ้ามุดซ้ำ
เดี๋ยวสิลงเอาเดี๋ยวสิลงเอา
เดี๋ยวจะมาพี่ละมันจะมาพี่ละปล่อยเลย
บ่บ่บอลนี่มาพี่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยพี่
ระวังไฟ
ว้ายมึงกูยังไหน
ไปใส่ละเต็ม
ยิ่งมาเลยดอกยิ่งมาเลยดอกเดี๋ยวยันลูกยันลูกปืนพุ่งมาคน
เออยิง
พี่จับเอาดอก
อยู่ใส่เนาะ มันลวงน้ำแล้ว
มันก็ปอดเป็นแห้งแต่ว่านั่นนั่นนั่น
นี่มาแม่น้ำมันแม่
นี่มัน
อ๋อครับได้แล้วพี่น้องคุณเอา
แก่แท้
เจ้าลงไปเจ้าลงไป
ในงมแล้วเต็มมึงอ่ะ
ไปใส่ลงมาเนี่ย
วันมึงต้องหากระเห็นดอกกันที่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในมุด ในมุดนั่นแหละครับพี่น้องบัดนี้
เออนี่นี่
เอา
สักกัดมือคนนี่
มากัดครับ
โอ้ยจะไปถอดเสื้อมุดเอาอยู่บนเนาะ
มันลึกอยู่น้ำ
ห้วยรีบหัวคุณเดี๋ยว
ข้อยนบ่เต็ม
เนี่ยมันไพ่อยู่นี่
นี่มัน มันไพ่อยู่หันดิ
เดี๋ยวมันจะไปเห็นก่อน
ให้อยู่แท้
พูดน่ะเร็วเร็วพูดแล้วเร็วเร็ว
ห่วยมันก็บ่ได้ลงไปได้มันบ่นั่นแต่ผู้ได้ลงแล้วมันก็ผู้ติดต่อผู้ลงไปแล้ว
มันยังไพ่ยังเป็น
ให้หนูแหละ
เมื่อข่อยว่าบาดข่อยลงแล้วเนี่ย
นี่นะ โอ้ยกูกระบะอยู่กลางเนี่ย
ใส่แต้ม
ครับ
ยกขึ้นด้วย
ได้นะครับพี่น้อง
ให้เรามันกัดหัวพอดี
โอ้เสือสีได้
เอาไหมมาโซ่คุณเนี่ยมันขาดไป นั่นนั่นเอาแม่บักโซ่คุณ ใครเราบ่คืออีกวันอีกวันบ่เดียว เออได้แล้วครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มครับพี่น้อง
เอาดังครับดัง
นี่ครับน้ำห้วย ครับนะครับพี่น้องคือสิได้ตัวเดียวนะมื้อนี้ ไม่ได้กินนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พามา เลาะทุ่งหาหนูครับมื้อนี้ นี่เป็นคลิปที่ หากินแบบ อีสานบ้านเฮาครับ ก็ได้เป็น หากินเพื่อค้าขายหาเพื่อบริโภค ชีวิตเป็นชีวิตของอีสานบ้านเฮานั่นเอง คือกลับแล้วครับได้ตัวเดียวครับพี่น้อง ครับ ไม่ได้ค้าขายหรือว่าเรา หากินเชิงอนุรักษ์ครับ ไม่ได้หากินแบบค้าขายครับหากินเพื่อประทังชีวิตครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจผมนะครับ ขอบคุณครับ